สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับหมวยในช่อง YouTube ถามประกันค่ะ สำหรับวันนี้หมวยก็จะมาแนะนำโครงการตัวแทนมาตรฐานอาชีพที่สองนะคะ ที่อาจจะเป็นทุกคำตอบของชีวิตทุกท่านก็ได้ค่ะ กับบริษัทไทยประกันชีวิต ซึ่งเราจะมีการจัดให้ความรู้เนี่ยเกี่ยวกับธุรกิจประกันชีวิตการเริ่มต้นนะคะ การเข้าสู่ธุรกิจเนี่ยจะต้องทำอย่างไร ง่ายไหม ยากไหม เป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวหมวยจะมาเล่าให้ฟังในตอนท้ายนะคะ ว่าจะสมัครยังไงนะคะ สำหรับการเข้าร่วมฟัง การบรรยาย ในโครงการตัวแทนมาตรฐาน ซึ่งจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด สิงหาคม การที่เราจะเข้ามาเป็นตัวแทนประกันชีวิตกับบริษัทไทยประกันชีวิตนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย เราก็แผนเราวางแผนไว้ว่า เข้ามาเป็นตัวแทนนะคะ แต่เราก็จะ พัฒนาในเรื่องของการเป็นที่ปรึกษาทางการเงินให้กับลูกค้าด้วย เพื่อให้ลูกค้านั้นได้ประโยชน์สูงสุด จาก อาชีพที่เราทำนะคะ การเป็นที่ปรึกษาการเงินกับไทยประกันชีวิตเนี่ยก็คือการเป็นผู้ที่ เป็นทุกคำตอบนะคะของการประกันชีวิตให้กับลูกค้าได้นะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญที่ดูแลแล้วก็ให้คำแนะนำแก่ลูกค้ากับผู้มุ่งหวัง รวมไปถึง ทุกๆด้านนะคะ เพื่อตอบโจทย์แล้วก็เป้าหมาย ในชีวิตของลูกค้าเนี่ยเฉพาะบุคคลนะคะ เพราะแต่ละคนเนี่ยการ แต่ละคนมีเป้าหมายเนี่ยที่ไม่เหมือนกันเนาะในการแผนแต่ละชั่วชีวิตของเขาอะค่ะ แล้วก็เป็นตัวแทนที่พร้อมจะสร้างแล้วก็ส่งต่อคุณค่าที่ดีให้กับลูกค้าแล้วก็สังคมได้ด้วย รวมถึงให้ลูกค้าเนี่ยมีสุขภาพที่ดีมีชีวิตที่ยืนยาวในบั้นปลายของการเกษียณอายุค่ะ แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขบนความมั่งคั่งในบั้นปลายชีวิตก็คือหลังเกษียณนั่นเอง และหากทุกท่านนะคะสนใจนะคะอยากจะเข้ามา ร่วมงานกับบริษัทไทยประกันชีวิต เรามาดูว่ารายได้และผลตอบแทนเนี่ยมันมาจากช่องทางไหนบ้าง ทุกผลงานนะคะมีผลตอบแทนแล้วก็มีการรับรายได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มีสิทธิประโยชน์มากมายเลยค่ะ เช่นนะคะ มีในเรื่องของค่าคอมมิชชั่นปีแรกสำหรับการที่เราไปเสนอสินค้าหรือเสนอผลิตภัณฑ์ด้านด้านการเงิน หรือออกไปวางแผนด้านการเงินให้กับลูกค้า บริษัทก็จะมีค่าคอมมิชชั่นปีแรกให้กับลูกค้า เอ่อ ให้กับตัวแทนค่ะ ขออภัยค่ะ ให้กับตัวแทนนะคะ ส่วนลูกค้าก็จะเป็นในเรื่องของ เอ่อ รางวัลต่างๆ ซึ่งบริษัทจะมีการจัดตลอดทั้งเดือนแล้วก็ทั้งปีอยู่แล้วนะคะ รายได้ช่องทางที่สองเนี่ยจะเป็น ค่าคอมมิชชั่นปีต่ออายุ ในกรณีที่ลูกค้าเนี่ยส่งเบี้ยประกันมาปีแรกแล้วนะคะ ก็จะส่งต่อไปเรื่อยๆเนาะ เพราะสัญญาประกันชีวิตเป็นสัญญาระยะยาวค่ะ ตั้งแต่ปีที่สองเป็นต้นไป บริษัทก็จะมีการจ่ายค่าคอมมิชชั่นปีต่ออายุให้กับ ผู้เก็บเบี้ยประกันด้วยนะคะ ผู้เก็บเบี้ยประกันเนาะ เพราะสัญญาเนี่ยมี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี หรือ สิบ ปี หรือ ห้า ปีนะคะ ดังนั้นเนี่ย แน่นอนค่ะว่าถ้าลูกค้ามีการจ่ายเบี้ยประกันเข้ามา ทุกช่องทางนะคะ เราในฐานะฝ่ายขายเนี่ยก็จะมีบริษัทก็จะมีการจ่ายในเรื่องของผลตอบแทนให้ เข้าบัญชีธนาคารนั่นเองค่ะ แล้วก็ช่องทางที่สามเนี่ยจะเป็นเรื่องของสวัสดิการสวัสดิการฝ่ายขายในเรื่องของประกันอุบัติเหตุกลุ่มนะคะ แล้วก็กรณีเสียชีวิต แล้วก็โบนัสรายปีค่ะ โบนัสรายปี แล้วก็ตัวที่ช่องทางที่ห้าจะเป็นค่าบริหารทีมงาน ตั้งแต่ระดับผู้บริหารหน่วยขึ้นไปนะคะ ช่องทางที่หกจะเป็นรางวัลการแข่งขัน และก็รางวัลเที่ยวต่างประเทศ ซึ่งบริษัทเนี่ยหรือใน โซนนะคะ จะมีการจัดขึ้น ในทุกเดือนแล้วก็ทุกปีอยู่แล้วค่ะ เป็นรางวัลให้กับฝ่ายขาย อย่างเราๆอะนะคะ สำหรับเส้นทางที่จะไปสู่การวางแผนเป็นที่ปรึกษาทางการเงินเนี่ย บริษัทก็มีการเตรียมหลักสูตรคอร์สอบรมเนี่ยที่ อัดแน่นไปด้วยคุณภาพนะคะ เพื่อที่จะให้เรานะคะได้ก้าวสู่ความสำเร็จในอาชีพที่ปรึกษาทางการเงินได้ด้วยนะคะ แล้วก็ โอกาสในการเติบโตแบบไม่มีขีดจำกัดด้วยนะคะ แนะนำอยู่สี่คุณวุฒิ สี่คุณวุฒิก็คือสี่ขั้นตอน คุณวุฒิแรกได้เป็น Life Partner ค่ะ จะมีทั้งหมดสองหลักสูตร ก็คือหลักสูตรของหน่วย หน่วยมาตรฐานนะคะ แล้วก็หลักสูตรที่สองจะเป็น Life Partner หัวข้อที่สองจะเป็น Life Partner ค่ะ แล้วก็หลักสูตรที่สองจะเป็น Life Partner Prime นะคะ จะมีทั้งหมดสี่หลักสูตร หลักสูตรแรกจะเป็น Smart Agent หลักสูตรที่สองจะเป็นการวางแผนสุขภาพ และการนำเสนอประกันสุขภาพ หลักสูตรที่สามจะเป็นการวางแผนสภาพคล่องส่วนบุคคล หลักสูตรที่สี่จะเป็นการบริหารการเงินบุคคลค่ะ ส่วนคุณวุฒิที่สามจะเป็น Financial Partner นะคะ จะมีทั้งหมดสองหลักสูตร ก็คือ Financial Advisor Skill Training เป็นหลักสูตรของ ริมล่าค่ะ ต่างประเทศนะคะ แล้วก็หลักสูตรที่สองจะเป็นอบรมขึ้นทะเบียน เป็นผู้เสนอขายสินค้า Universal Life นะคะ และเทคนิคการเสนอขายสินค้า Universal Life ค่ะ และคุณวุฒิที่สี่นะคะ จะเป็น Financial Partner Prime นะคะ มีทั้งหมดในสี่หลักสูตร หลักสูตรแรกจะเป็นการวางแผนภาษี หลักสูตรที่สองจะเป็นการวางแผนเพื่อการเกษียณอายุ หลักสูตรที่สามจะเป็นอบรมและสอบเพื่อรับใบอนุญาต ไอ ซี License ค่ะ หรือมีใบอนุญาต ไอ ซี License อยู่แล้ว และหลักสูตรที่สี่จะเป็นอบรมค่ะ ขึ้นทะเบียนเป็นผู้เสนอขายสินค้า Unit Link และเทคนิคการเสนอขายสินค้า Unit Link นั่นคือหมายความว่ามี มีบัตรใบอนุญาตเสนอขายหน่วยลงทุนได้แล้วนะคะ อันนี้จะเป็น หลักเป็นคุณวุฒิทั้งสี่คุณวุฒิ ที่พร้อมจะสนับสนุนให้กับฝ่ายขายในไทยประกันชีวิต แล้วถ้าเข้ามาเป็นตัวแทนแล้วนะคะ เรามีเครื่องมือสนับสนุนอะไรบ้าง เรามีแอปพลิเคชันนะคะ แล้วก็เว็บไซต์เนี่ยช่วยสนับสนุนการขายเพื่อให้ ฝ่ายขายเนี่ยนำเสนอแบบประกันได้อย่างมั่นใจ แอปพลิเคชันแรกจะเป็นเครื่องมือ เครื่องมือช่วยขายและบริหารจัดการลูกค้า แอปพลิเคชันที่สองจะเป็นเครื่องมือช่วยบริหารทีมงาน แอปพลิเคชันที่สามจะเป็น Digital Agent เว็บไซต์ก็จะมีเว็บไซต์สามารถที่จะให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาดูเว็บไซต์ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็แอปพลิเคชันที่สี่คือ Digital Office เว็บไซต์ค่ะ ก็จะเป็นเว็บไซต์สำเร็จรูปให้เราเนี่ยขยายช่องทางการขายสู่ตลาดออนไลน์ได้มากขึ้นนะคะ ได้มากขึ้นนะ แล้วก็ขอย้อนกลับไปเมื่อสักครู่นะคะ Digital Agent เนี่ยเว็บไซต์เนี่ยจะเป็นเว็บไซต์ เป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมข่าวสารความเคลื่อนไหวในอาชีพพร้อมสื่อการตลาดมากมายเลยค่ะ ที่จะถูก จัด ไว้ในแอปพลิเคชันนี้ บางท่านอาจจะมีคำตอบ เอ่อ คำถามอยู่ในใจเนาะว่า แล้ว แล้ว แล้วทำไมถึงต้องสมัครเป็นที่ปรึกษาทางการเงินกับบริษัทไทยประกันชีวิต เรามาดูคำตอบกันนะคะ เพราะว่าไทยประกันชีวิตเนี่ยเป็นบริษัทประกันชีวิตแห่งแรกของประเทศไทยค่ะ ที่ดูแลคนไทยมาเป็นเวลา แปดสิบ ปีแล้วนะคะ ตลอดการทำงานเนี่ยบริษัทก็มีการมุ่งมั่นนะคะ พัฒนาผลิตภัณฑ์ และการบริการเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าเนี่ยบริษัทตระหนักนะคะ และเห็นคุณค่าของบุคลากรทุกคนค่ะ จึงมุ่งมั่นและพัฒนาที่ปรึกษาทางการเงินเนี่ยให้มีคุณภาพค่ะ เพื่อที่จะพร้อมดูแลลูกค้าอย่างดีที่สุด โดยบริษัทไทยประกันชีวิตเนี่ยได้มีการจัดเตรียมหลักสูตรอบรมที่ได้มาตรฐานระดับสากล มีเครื่องมือและเทคโนโลยีที่ทันสมัยเพื่อสนับสนุนการขาย มีโครงสร้างผลตอบแทนและสวัสดิการรองรับอย่างชัดเจนค่ะ มีระบบพี่เลี้ยงมืออาชีพที่คอยดูแลค่ะ และช่วยเหลือให้ เรานั้นก้าวสู่ความสำเร็จในอาชีพนี้ได้อย่างภาคภูมิใจด้วยนะคะ คำถามต่อมาบางคนอาจจะคิดว่าอาชีพเป็นอาชีพที่ไม่มีเกียรติเนาะ แล้วก็ไม่น่าภาคภูมิใจเลย ทุกท่านคะ ทุกอาชีพมีข้อดีในตัวค่ะ ข้อดีของอาชีพที่ปรึกษาทางการเงินก็คือการช่วยวางแผนทางการเงินให้กับผู้อื่น ให้พวกเขามีเงินใช้ยามฉุกเฉิน เราเป็นคนแนะนำประโยชน์และสิ่งดีให้กับเขาค่ะ การเป็นที่ปรึกษาทางการเงินเนี่ยจึงไม่ใช่อาชีพที่น่าอายนะคะ และอีกหนึ่งคำถามนะคะ เขาบอกเอ่อ ทำธุรกิจอื่นก็รวยได้ อันนี้ก็จริงนะคะ ทำไมต้องสมัครเป็นที่ปรึกษาทางการเงินแน่ เขาบอกอย่างนี้นะ ก็เพราะว่าอาชีพที่ปรึกษาทางการเงินเนี่ยไม่เหมือนกับงานประจำโดยทั่วไปนะคะ ถ้าทำมากเนี่ยเราได้มากนะคะ มีอิสระด้วย ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องกลัวสินค้าตกรุ่นหรือหมดอายุ เรียกได้ว่าไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวค่ะ เห็นไหมคะว่าอาชีพตัวแทนประกันชีวิตเป็นอาชีพที่ ไม่ใช่อาชีพที่น่าอายที่จะทำนะคะ เป็นอาชีพที่มีเกียรติด้วยซ้ำ ดังนั้นก็อยากจะเชิญชวนนะคะเพื่อนๆ สมัครเข้าร่วมโครงการตัวแทนมาตรฐานก่อนในขั้นตอนแรกนะคะ อยากรู้เรื่องอุตสาหกรรมประกันชีวิตเนี่ยลองเข้ามาฟังนะคะ ในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสองจุดสามศูนย์ ถึง สิบหกจุดสามศูนย์ น.ผ่านระบบโปรแกรม Zoom นะคะ สแกนได้เลยค่ะ แล้วก็ทักหาเขาเหล่านี้นะคะ มีลุงมีหมวยแล้วก็มีนัด แล้วเดี๋ยวเขาอาจจะพานำพาเราเข้าห้อง Zoom อีกครั้งหนึ่งนะคะ ยังไงแล้วพบกันทักมานะคะ และสำหรับคลิปนี้หมวยขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ